เกิดอะไรขึ้นเผยมีผู้เกือบลงขัน จ้างมือปืน จัดการผู้ใหญ่สนับสนุนมวยรายการ ONE (คลิป) ประธาน ONE แชมเปี้ยนชิพไทย เผยเคยมีกลุ่มผู้เสียผลประโยชน์เกือบลงขันจ้างมือปืนหวังจัดการคนที่สนับสนุน ONE บางราย วันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ONE แชมเปี้ยนชิพกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆทั่วโลก แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยในประเทศไทยถือเป็นรายการมวยที่มียอดผู้ชมรับชมสูงที่สุด จิตินัท อัสดามงคลประธาน ONE แชมเปี้ยนชิพประเทศไทยเปิดเผยเบื้องหลังน่าสนใจผ่านรสยการ The ONE Podcast EP 12 เพราะการจะพา ONE ไปสู่ระดับโลกเป็นอะไรที่ยากมากๆ และคงไม่มีใครคาดคิด เพราะมีคนที่เสียประโยชน์จากการเติบโตของ ONE วางแผนเกือบลงขันจ้างมือปืน เพื่อหวังจัดการกับคนบางคนที่สนับสนุนรายการของ ONE หรือแม้กระทั่งบอสชาตรีก็ยังเคยโดนข่มขู่ช่วงเข้ามาวงการมวยใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม ONE ยังคงฝ่าฟันอุปสรรคและไม่จำเป็นต้องยอมกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง